พาดหัวข่าววันนี้ ด่วนข่าวดี ชัดเจนแล้ว คนพิการเฮลั่น วันนี้รับเงิน หนึ่งพัน บาท ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบสาม วันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบสาม รับอีก สองพัน บาทครับ
ประกาศชัดจาก กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เงินช่วยเหลือเยียวยาคนพิการสถานการณ์โควิด สิบเก้า หนึ่งพัน บาท จ่ายครั้งเดียวไม่ต้องลงทะเบียน คนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการ หนึ่ง มีบัญชีธนาคารกรมบัญชีกลาง โอนเงินให้เข้าบัญชีคนพิการโดยตรงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง รับเงินสดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้คนพิการคาดเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสิบสาม คนพิการที่ไม่ได้รับความพิการ สำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสิบสาม ครับ
กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประกาศชัด ยี่สิบเก้า เงินเยียวยาช่วงโควิด หนึ่งพัน บาทจ่ายแน่นอน นอกเหนือจากเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่คนพิการจะได้รับ สามพัน บาทแล้ว ในวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ จะได้รับเงินเยียวยาคนพิการอีก หนึ่งพัน บาท จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งเงินดังกล่าวจะได้รับครั้งเดียวเท่านั้น ข้อมูลจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการเปิดเผยว่าเงินเยียวยาคนพิการ หนึ่งพัน บาทที่จะมอบให้คนพิการ ในครั้งนี้ถือเป็นมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ โดยจะจ่ายครั้งเดียวเท่านั้นและไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ ส่วนคนพิการที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนั้นแบ่งออกเป็น หนึ่ง คนพิการที่รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารกรมบัญชีกลาง จะโอน หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง จำนวน หนึ่งล้านหกแสน คนภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง คนพิการที่ไม่มีบัญชีธนาคาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลและอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวน สามแสน คนคาดว่าจะจ่ายเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ส่วนคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.จะโอนเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้หากหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยา สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์สี่ สามศูนย์เจ็ด ครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ